ในงานวิจัยตัวนี้เขาก็ได้ศึกษาทั้งของงานวิจัยในต่างประเทศแล้วก็ของเมืองไทย อันนี้พี่ยกตัวอย่างงานวิจัยของ Blackwell นะคะ ที่ศึกษา ฝั่งตะวันตก เขาบอกว่ามันมีผล คือทัศนคติเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นนามธรรม แต่ว่ามันมีผลต่อประเด็นย่อยของการตั้งใจฟังในการเรียนของนักศึกษา คือถ้าอาจารย์มีทัศนคติเชิงบวก นักศึกษาก็มี การเชื่อฟังในห้องเรียนดีขึ้น แล้วก็มีของเมเยอร์สนับสนุนอีกบอกว่า คือในส่วนของวัฒนธรรมในของฝั่งต่างประเทศเนี่ย เขาบอกว่าทักษะด้านการสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญ หมายความว่าถ้าอาจารย์สื่อสารเชิงบวก ให้ข้อคิดเชิงบวก นักศึกษาก็จะตั้งใจฟัง แต่ถ้านักศึกษาเจออาจารย์ที่ให้แง่คิดในเชิงลบเนี่ย นักศึกษาบางคนก็ตัดสินใจที่จะไม่ฟังแล้วก็ไม่ไว้ใจอาจารย์ ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์บอก ซึ่ง สำหรับพี่ปูคือมันตรงไปตรงมากับผลการวิจัย แล้วถามว่าในฝั่งของเมืองไทยอ่ะมันต่างกันไหม จริงๆอ่ะมันไม่ต่างกันหรอก ก็คือเมื่อดูตัวบุคคลอ่ะจะต่างก็ตรงบริบทของ environment สิ่งแวดล้อม ที่รอบข้าง แต่อันเนี้ยเราเจาะที่ตัวบุคคล ดูอาจารย์เป็นหลัก แล้วงานวิจัยตัวนี้คือดีอย่างตรงที่ว่าเขาปิดแกลบเรื่อง environment เรื่องสังคมไปเลย ก็คือให้นักศึกษา เรียนเลย แล้วก็ประเมินเลย รู้เรื่องไหม คือทำแบบนี้ มันก็เลยทำให้งานวิจัยอ่ะมันน่าสนใจ เพราะเขาปิดแกลบในส่วนของโซเชียลทั้งอย่างทั้งหมดออกไปหมด ซึ่งมันทำให้พี่ปูมองว่า เฮ้ย มันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้ว อาจารย์ก็ตรงไปตรงมา แล้วอาจารย์เขาบอกว่า คืองานวิจัยตัวนี้ถ้ามันได้ผลดีเนี่ย แสดงว่าคุณแม่หรือคุณพ่อครอบครัวเนี่ยก็เป็นครูคนแรกของลูก เพราะนั้นถ้าพ่อแม่ที่เป็นทัศนคติเชิงบวกเนี่ยจะทำให้ลูกอ่ะเชื่อฟังแล้วมีพัฒนาการในเรียกว่าในทิศทางที่ดี แต่ถ้าพ่อแม่เนี่ยมีทัศนคติเชิงลบ ถ้าถามกับพี่ปูนะ โอ๊ยว่ากูบ่นกูทุกวันหนีออกจากบ้านเลยดีกว่าสำหรับพี่นะ โอ๊ยบ่นอยู่ได้น่ารำคาญ อันนี้เอาชีวิตจริงมาพูดนะ คือวันๆทำอะไรก็ไม่เคยดี อะไรก็ไม่เคยพอ โอ๊ยไม่ต้องอยู่กันละ หนีออกจากบ้านไปเลย ก็ง่ายดีสำหรับพี่ก็ไม่กลับเลย แม่พี่ก็ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวก็ไม่ต้องทำอะไร ก็แล้วแต่นาง จะบรรลุไปถึงไหนก็เรื่องของนาง แล้ว ก็สุดท้ายคือเราก็ไปผจญโลกภายนอกไปเรียนรู้ไปอะไร เราก็เห็นแล้วว่า เอ้ย อันเนี้ยมันดีก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง ทีนี้ในส่วนของงานวิจัยเนี่ย เขาก็จะมีเปรียบเทียบในการฟังของนักศึกษา ระหว่างอาจารย์ที่มีทัศนคติและคุณธรรมที่ดีกับอาจารย์ที่มีทัศนคติและคุณธรรมที่ไปด้านลบดีกว่าพี่ปูเรียกอย่างนี้ดีกว่าเขาเอามาเปรียบเทียบกันทั้งสองฝั่งแล้วก็ดูเพศของนักศึกษาด้วยว่าเพศเนี่ยของนักศึกษาเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจในการที่จะฟังอาจารย์ถ้าสมมติอาจารย์ทัศนคติลบเนี่ยนักศึกษาเพศชายจะฟังไหมนักศึกษาเพศหญิงจะฟังไหมหรือถ้าอาจารย์มีทัศนคติเชิงบวกเพศมีผลไหมอันนี้คือสำหรับพี่ปูนะคะมันเป็นงานวิจัยที่จริงๆดูแบบเหมือนเด็กน้อยมากแต่ว่าเป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์แล้วอันนี้งานวิจัยตัวนี้สามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างก็คือเอามาใช้ในการปรับปรุงตัวอาจารย์เองว่าโอเคถ้าคุณอยากให้เด็กอ่ะสนใจแล้วก็ฟังคุณอ่ะคุณจะต้องปรับทัศนคติให้เป็นเชิงบวกลักษณะการสอนก็จะต้องเป็นการสอนแบบเชิงบวกยอมรับความจริงเคารพซึ่งกันและกันของเด็กอันนี้มันเป็นคือพอดีเคยเป็นอาจารย์มาแล้วเป็นอาจารย์ที่ได้เกรดนักศึกษาประเมิน A ทุกอัน 90 กว่ามาตลอดเพราะว่าคือเรามองว่านักศึกษาก็เหมือนเพื่อนเราเวลามีอะไรเราคุยกันเรา respect ซึ่งกันและกันอันนี้นะคะเขาทดลองในนักศึกษาปริญญาตรีในเมืองไทย ก็399คนนะคะเขาก็ไปเก็บข้อมูลมาด้วยแล้วก็มีทดลองใน4มหาลัยนะคะเขาเก็บตัวเลขมาดีอันนี้พี่ค่อนข้างแบบคืออาจารย์น่ารักอะออกแบบวิจัยดี มีแบบ มีเก็บเป็นช่วงๆด้วยนะแบ่งเป็นเดือนอีกเนี่ย โห อาจารย์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะคือเก่งมากแล้วแบบวัดก็ละเอียดมี6ด้านวัดแบบโอ้โห คือผลงานวิจัยนี่เดี๋ยวไปดูผลงานวิจัยกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ปูสรุปให้การวิจัยตรงไปตรงมาอย่างที่พี่ปูบอกคืออาจารย์ที่มีทัศนคติเชิงบวกจะทำให้นักศึกษาน่ะมีความสนใจในการฟังสูงแต่ถ้าอาจารย์ที่มีทัศนคติเชิงลบเนี่ยจะทำให้นักศึกษาเนี่ย ไม่ตั้งใจฟังแต่อันที่คอนทัสก็คือว่าการมีทัศนคติที่ดีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวว่าเรื่องของคุณธรรม นักศึกษามองว่าอาจารย์ที่มีคุณธรรมไม่มีคุณธรรมเนี่ยไม่ใช่ว่านักศึกษาจะไม่ฟัง เพราะวิธีการสื่อสารหลักๆมันอยู่ที่วิธีการสื่อสารในการเอาทัศนคติพี่ปูอาจจะเป็นคนที่ทัศนคติลบแล้วก็ไม่ได้มีคุณธรรมแต่พี่ปูอะ acting เก่ง ฉะนั้นพี่รู้ว่านักศึกษาชอบแบบนี้พี่ก็ใช้การ acting ก็คือแสดงบทบาทของการเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีแต่ว่าข้างในเนี่ยมันคนละอย่างนะคุณธรรมมันก็เลยคอนทราสต์กันซึ่งงานวิจัยตัวนี้มันก็ตรงไปตรงมาดีก็คือนักศึกษาไม่ได้ดูเรื่องของคุณธรรมดูสิ่งที่อาจารย์แสดงออกมาในเรื่องของการสอนฉะนั้นแล้วถามว่าเพศมีผลไหม เพศก็ไม่ได้มีผลแตกต่างว่าถ้าอาจารย์ทัศนคติไม่ดีเพศหญิงจะไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือตรงไปตรงมาตามแบบนั้นคือถ้าอาจารย์ทัศนคติดีนักศึกษาก็จะมีความสนใจในการฟังสูงแล้วเกิดการเรียนรู้ที่สูงขึ้นนะคะฉะนั้นอาจารย์ต้องไปปรับวิธีการในการสอนถึงแม้ถ้าจะถามพี่เป็นพยาบาลพี่โดนสอนมาไม่ว่าเบื้องหลังเนี่ยเราจะเจออะไรมาที่แบดแบดลบๆอ่ะแต่เมื่อหน้าฉากปุ๊บเนี่ยคุณต้องยิ้มเขาไม่รู้หรอกว่าข้างในคุณเป็นยังไงแต่การสวมหมวกที่จะใช้แล้วอ่ะเราต้อง acting ให้เป็นทัศนคติลบเรารู้ว่ามันไม่ดีก็เก็บเอาไปนำเสนอแต่ทัศนคติที่บวกเพราะว่าถ้าคุณยังรักในอาชีพที่คุณทำอยู่ฉะนั้นปรับวิธีคิดแล้วโลกนี้ก็จะสวยงามค่ะฉะนั้นอยากให้พี่ปูเล่างานวิจัยแบบสนุกๆทักมาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ